ณวัฒน์ไลฟ์ฟาดหมอนกหวีด โทรไล่ออกจากโรงพยาบาล ทั้งที่ยังใส่เครื่องช่วยหายใจ ณวัฒน์ อิสรไกรศีลทนไม่ไหว ไลฟ์เสียงสั่นฟาดหมอนกหวีด โทรหาถึงหัวเตียง ให้ออกจากโรงพยาบาลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมจะติดกล้องวงจรปิดดู ทำความดันขึ้น ปรี๊ดหนัก กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตา กับกรณีมีข่าวว่าน้ำมิสแกรนด์ได้ไลฟ์เล่าว่ามีหมอโทรหาบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีล ไล่ให้ออกจากโรงพยาบาลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งที่กำลังรักษาตัวจากอาการป่วยโควิด สิบเก้า อยู่ ซึ่งก็มีชาวโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์ถล่มใน เฟซบุ๊ก ของคนที่คาดว่าเป็นหมอรายดังกล่าวกันเพียบ ล่าสุดในช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ณวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก อีกครั้ง ทั้งที่ยังใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ โดยบอกว่าหลายๆคนเป็นห่วงกัน วันนี้จะเจ็บตรงนี้นิดนึง แตะไปที่บริเวณหน้าอก ถูกหมอสลิมรบกวน ไม่ไหว อาการตอนนี้ความดันลงแล้ว แต่ตอนนั้นก็จะขึ้นนิดนึง เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องเดิมๆ เรื่องรสนิยมทางการเมือง เรื่องนกหวีดติดคอ ตอนนี้มันใช้ชีวิตยาก ยอมรับ แต่เราอย่าไปโทษโรงพยาบาล อย่าโทษหมอทุกคน มันเป็นสันดานแค่บางคน มันบ้าและเอาความบ้าออกจากตัวไม่ได้ โดยหมอคนดังกล่าวไม่เคยรักษาตนเลย ไม่เคยเกี่ยวข้อง ณวัฒน์ยังได้พูดถึงหมอเหรียญทองด้วยว่า ซ่ามาจากไหน ใหญ่มาจากไหน จะเลือกไม่รักษาคนไข้แบบนี้ จะเปิดโรงพยาบาลมาทำไม แชร์ไปให้ถึงกระทรวงสาธารณสุข ถ้าไม่ปิดโรงพยาบาลนี้ แสดงว่าโคตรหลายมาตรฐาน ทำไมจะต้องให้คนบ้าแบบนี้ทำได้คนเดียว คนอื่นทำไม่ได้ ก่อนสาบหมอนกหวีดอีกชุด ณวัฒน์ได้เล่าต่อทั้งที่มีอาการโกรธ หอบเหนื่อย บอกว่าอยู่ๆอีบ้านั่นโทรมาบอกให้ไป ให้ไปวันนี้ ถามว่าจะไปยังไง ยายังไม่ครบโดส ฉีดยังไม่ครบ มันบอกว่าไปได้ แล้วมันไม่เคยมาคุยกับกูเลย มึงเป็นใคร มึงโทรมาหัวเตียงกู กูต้องรับ ถามว่าจะให้ไปตอนไหน ตกใจ เพราะมันไม่มีใน plan มันมี plan ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ในการรักษา มันบอกว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ ไปได้เลย มึงใหญ่มาจากไหน ไอหมอคนนี้ กูไปดูแล้ว มึงมันเก่งมาก กูไปเห็นประวัติมึงหมดแล้ว โคตรเก่งเลย แต่คนอย่างมึงนี่โคตรโง่ ขายโง่เดี๋ยวกูโชว์ให้ จากนั้นณวัฒน์ก็หยิบกระบอกปัสสาวะขึ้นมา บอกว่าตนยังต้องฉี่อยู่กับที่ เป็นหมอเฮงซวยแบบไหนถึงมาไล่กันแบบนี้ ก่อนจะโยนทิ้ง แล้วพูดเสียงสั่นเครือเหมือนจะร้องไห้บอกว่า ไอ้นกหวีดมึงทำลายความสุขของคนไทย และบอกตัวเองว่าอย่าไปร้องไห้ บอกว่าจำเอาไว้นะ ไอ้พวกนกหวีดทุกตัว มึงไม่มีวันลอยนวล มึงต้องชดใช้ที่เอาความทุกข์มาให้พวกเรา นอกจากนี้ณวัฒน์ยังบอกรายละเอียดว่าหมอนกหวีดคนดังกล่าวโทรมาให้ออกจากโรงพยาบาลทันที พอบอกว่าไปไม่ได้ที่บ้านยังเตรียมห้องไว้ไม่พร้อม อีกฝ่ายก็บอกว่าให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอถามว่ามึงเป็นใคร ตอนนั้นก็ตกใจ ถามว่าจะไปยังไง จะอยู่ยังไง อีกฝ่ายบอกว่าแล้วแต่ ผมวินิจฉัยแล้ว และในตอนที่ยังอยู่จะให้คนมาติดกล้องวงจรปิด จะมอนิเตอร์ดูตลอด ทั้งที่ตนไม่ได้ติดคุก ตอนนั้นความดันขึ้นจากปกติเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ตนจึงรีบถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน และยังเจ็บหน้าอกอยู่ในตอนนี้